โบ ดวงเลย โอ้ โอ้
เอา
โบ โบ โอ้ดีใจขนาดปวดดวง ไปไหน
โอ้มาได้อาหารเช้า
เออ ขอบคุณครับ
โอ้
โอ้หนัก
โอ้ จะได้ได้ใช่
โอ้ตัวนี้ขักเนาะเป็น
ของแท้ได้นี่
โอ้ขักเถอะเนาะ
ขอขอบคุณขอบใจอะไรหลายๆนะ ที่ส่งขนมให้ปักไป
ขอบมุกขอบใจอายหลายๆเด้อขอบคุณอายหลายๆ
มานะชิขอบมุกขอบใจอายแล้ว
อยากกลายปะตอกับพี่เขานั่งกินเขา สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน สบายดีตอนแรกๆเอ้ยกำลังแกมันมาแต่หน้าเขามาบ้าน ยังบ่ทันละพานสับดอก แล้วก็สิไปเอาเครื่อง อ้ายอยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากมาให้นะผู้ใหญ่ใจดีจะเพิ่นฝากหยังแน่แล้วมาให้เพิ่นส่งบินมาให้แล้วว่าฮอดแล้ว สิไปเอาอยู่หน้าปงคือเก่าหั่นแหละทุกคนเพิ่นฝากลงหน้าปงนะ มาครับบ่สบายแล้วก็
สบายดีทุกคน
ลูกชายเพิ่นลูกชายก็มานำ
สบายดีโล
ไปดีแน่ลูก
สบายดี
เออไปดี ไม่ใช่ จริตจะคนมาแต่ใส่เลย เดินทางไปคือเก่า ตะเว้นก็พอดีต่อพอดีเนาะ
ตอบตา
เออตอบตาพอดี ถอดทางดำแล้ว เด้เฮ้ยไปปากเซ่เฮ้ยโดนขึ้นแม่เฮ้ย
ฮะ
นี่เด้โดนขึ้นแม่ไปปากเซ่เห็นบ่ปาย ไปปากเซ่ลูกซ้อนสี่ขึ้นเด้โดนขึ้นนะ
บ่นะ จะได้ปากไปเสะเองจะไปเฮ็ดหยัง
<laughs> โอ้โหรถแก่บักแตงโม
จำปาซัก จำปาสี
จะปะซัก
แต่ว่ามันสีมันบ่ได้ซัก
บ้านนาปงหอดแล้ว
เนาะ
ไปโล่งฮอดแล้ว พ่อใหญ่แก้มแตก บ่อนดับรถกันนะไฮโซคือหยังฝากเครื่องขนส่งอนุชิต มีคนมายืนหาเอาเลย เดี๋ยวเป็นคิวที่3เนาะ
เออ
นั่งท่า กับลูกเจ้า ลูกเจ้านี่ยืนเบิ่งแต่รถ
อย่าเอาไปทางได้ลูก
ญาติเนี่ยบ่
ย่านเด้อย่านรถเด้อ
เด็กบ่สบายยืนท่าเอาอยู่ เพิ่นยังหาเครื่องให้
นั่นแหละ
ใช้โทรศัพท์ ยืนหาจ่ายเงินแล้วบัดนี้ ไปบัดนี้ได้แล้ว แต่ว่าจักอีหยังแน่เด้อแต่ว่ากองใหญ่เติบอยู่เด้ไปแก้เบิ่งอยู่เฮือนพุ่นแหละ ขึ้นลูก
<laughs> อยากกินขนมแล้วมัน
อยากกินขนมเลย
ไป ซื้ออันนั้นมา ซื้อน้ำมันรถ
ซื้อมันรถบ่เดินทางเมื่อบัดนี้ ได้ เดี๋ยว แวะซื้อยากินก่อนทุกคนเป็นหวัดนี่แหละซื้อยาดีหวัด ซื้อยาทิพีนี่แหละ มีคนอยู่บ่เด้ นี่เด้ได้แล้วยากิน ได้ดีคอเจน บ่มีทิพีมีดีคอเจน
เอาบ่ได้สู้เด้เพราะว่าเฮายังสิก่อแม่นแต่ว่า
เออ
เฮาก็ต้องเอาเหล็กอันนี้
ทางเข้าบ้านแล้ว
นี่แต่ว่าอันนั้น
นี่มาหอดตัวบ้านแล้ว
ผู้ที่อันนั้น โคตรน้ำมัน
แบบนี้ เออ ทีมงานแบบทีมงานหมอจอนอีหลี
แม่นเลย เฮ็ดแป๊บเดียวเนาะ
เออแล้ว
เป๊ะแต่ตอนแรกต่อฮะ
แม่
โอ้ยอีโกโก้
โหนั่นก็โกออกมาเนาะก็ ออกนอกเฮือนหัวแหล่นะ ไปเข้าพวกเจ้าพ่อลูก เว้ยมันจ้ามเป็นวัดไปกันนะ นี่ดิกล่องก็สิประมาณนี้อ่ะแกะเบิ่งเบิ่งข้างในมันมีหยังเนี่ย
อย่าเอามือมาชวบเด้มีดเด้อมือนี่
เออมีดเด้อฮะ จักแล้วยังบ่ทันรู้ว่ามีหยัง
เอี้ยว
เออเจ้าก็นั่งทานลุ้น โบ้ ห่วงเลย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ โอ้
เอ้า
โบ้ โอ้ โอ้ดีใจขนาดปวดหัว โอ้ขอบคุณลุงก่อนตี้จ้ะขอบคุณลุงก่อนตี้ลุงฝากมาให้กินนี่ขอบคุณครับเนี่ย
โอ้
ขอบคุณครับหนูมืองามๆเนี่ยหนูมืองามๆเนี่ยตี้หนูมือบ่งามปานใดจะเลยเทื่อหนาลูกบ่ฝากให้กินแล้วโอ้นุ่มบ่
อาหารเช้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเห็นมันพ่อใหญ่บอกค่ะ
โอ้มาได้
เออ
เช้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
โอ้โหได้หลายขนาดเนาะ
เย้เย็ดตัวนี้
เฮ็ดตัวนี้
มีด
มีพ่อตัวดีใจขนาดเนาะบางเสียงหัว ได้กินขนม
เปิดเทสแต่ขนมมาติ
ดีใจขนาด
อาหารเช้าบ่ไปแล้วนี่
เออ ให้แม่ชิมเนี่ย ให้แม่ชิมอยู่บ่โอ้ให้แม่กอดหนึ่งนี่ขอบใจเด้อแซ่บบ่ แซ่บเนาะ
หนังชิมะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ มักบ่ ขอบใจเด้อ
ใจเลย
ขอบใจเด้อลุงฝากขนมมาให้ข่อย
ใจเลย
ขอบคุณหลายๆว่าสิ
เออขอบคุณหลายๆ
อะไรอ่ะ
บอกกัน
แกะเบิ่งมีดได้ปะนี่
ย่อๆแย่ๆบอกกับประสาทเอาแก้วเบิ่งมีดจ้ะ
คุณเรียกรุ่นลาย
โอ้มีนุ่มหลาย
สองมือบ่ได้ลูกเอ้ยหลายกันจ้ะ
มีนุ่มหลาย
กินเกือบ
โอ้
โอ้คือขักแต่มีดก็ได้
เอาไว้ซอย
เย็ดลูกเย็ดเย็ดยันมันบาดมือจ้ะ
ของแท้ได้นี่
โอ้ขักเถอะเนาะ พอดีถือเนาะพอดีพกพระอะ
นี่ โอ้ไม่แต่ขา
โอ้ อันศพมันนี่ก็ขักขนาดเนาะ
มันจะใส่สุก
ของเทะ
โอ้
โอ้หนาเฮ้ยเนาะ
ขาขานี่แต่คือขา กินกินก่อน
กิน กินก่อนโหลด
โอ้
โอ้ตัวนี้ขักเนาะตัวนี้
ตัวละอันได้กับในพานใหญ่
บ่ ตัวนี้แหละขักนี่ตัวน้อยเออ
เกา
ตัวใหม่ก็คัก
เกา
ตัวนี้ดิตัวนี้เลยครับ
ตัวนี้เออตัวนี้ก็คักคือกัน
คอยมักตัวนี้
เออ
เออ
ตัวนั้น
ตัวนี้ได้ซะ
บ่ตัวนี้บ่อะไร
ตัวนี้ของเจ้าเขาให้เจ้าตัวนี้
เออ ตัวนี้เขามักอยู่พอดีถือพกพาอันยามขึ้น
เนี่ยเอาไป
ขึ้นป่าขึ้นภู
เออ
เดี๋ยวจะให้นายพรานใหญ่เพิ่นเลือกก่อนเพิ่นสิ
เอาใส่กระเป๋าไว้เลย
อืม
เอาตัวใด ให้ถ่ายรูปส่งให้เพิ่น เลือก ว่าเพิ่นสิเอาตัวใด
ผักเนาะศพมันของแท้อีกได้อเนาะ อย่างดีเลยพุ่นน่ะ
เดี๋ยวเอาใส่กระเป๋าไปเลยใส่ถุง
อืม
มี
โอ้คักเด้อตัวนี้นี่ใส่อันนี้แหละนี่
อืมมีใส่ขางใดเนาะ
เอาขอขอบคุณขอบใจอายหลายๆนะ ที่ส่งอันนี้ อุปกรณ์ขืนปลามาให้
ขอบคุณครับอีกเนี่ย
มันจะไม่รู้จักเลยนะโอ
โอเค้
จะไม่เห็นได้นะ
ขอลูกกัดบอกลูกกัด
ถ่ายรูปส่งให้ในพานใหญ่เบิ่งแล้วบ่
เออให้เราเลือกที่เราจะเอาตัวใด
เออให้เราเหลือ
โอเคโอเค
อืมโอเคโอเคเบิ่งนั่งกินอย่างเดียวเฮ็ดดีแนวมากเจ้า โอ้คักอันนี้เนาะ น้าเปิดบ่เป็นบัดนี้
ตัวนั้นของเจ้าอะไรให้เจ้าแล้วตัวนั้น
เออบ่ดีเลยข้อยถือข้อยก็มักอยู่ซ้ำนี่
น้องสามอย่าบูม
โอ้จะมักเนาะ
เออ
เออคันชุบมันนี่มันก็คักดอก ของข่อยชุบ
เออของเจ้าเขามัน
มันอ่อน
อันแนวซุปมันอ่อนมันบ่ดี
อันนี้มันคักนะ
มันบ่แม่นของแท้ตัวนี้คักแล้วตัวนี้ของแท้นะ หนังแท้เนาะนี่เนาะ ของเจ้ามันขาดหมดเลยอันนี้บ่มีขาดดอกอันนี้ อันนี้มันคักเนาะนี่
อืม
ไหมบ่ฮะ เป็นไหมบ่
เคยสิไปถามไผบัดนี้
<laughs>
โอ้ยเนาะ
เมาอย่างเดียวกินอย่างเดียว
ขอบคุณเพิ่นได้ติดอกนี่ขอบคุณครับก็สิได้กินขนมแล้ว
เอาขอบคุณเพิ่นแน่ ขอบคุณครับแน่
ขอบคุณนี่มั่มอย่างเดียวบ่สน
นี่อันมือนี่ ขอบคุณครับขอบคุณ นี่ ขอบคุณครับ
ว่าดีๆบ่
ขอบคุณลูกหลายๆเด้อครับ
ว่าดีๆ
ที่ฝากขนมมาให้คอยเฮียนเด้อ
มันนะ อ่ะ
แซ่บบ่
โอ้ยลูก
อยากกินเลยก็กินอย่างเดียวบ่จังขอบคุณครับ
เอาขอขอบคุณขอบใจอ้ายหลายๆนะ ที่ส่งขนมให้ปักไป หรือว่าหายเท่าสไปเพิ่น หาอยู่ดีไม่แห้ง
ขอบมุกขอบใจอ้ายหลายๆเด้อขอบคุณอ้ายหลายๆที่ส่งขนมมาให้เฒ่าสไปแล้วก็
โอ้คักอะไรเมียดตัวนี้
ฝากมีดมาให้เบาสบาย กับเสาอ้อมแล้วก็ ให้ในพานใหญ่นะ
มีแต่ตัวคัก
เนาะมีตัวคักๆเลิกที่จะได้เนาะอีกแล้วค่ะ
ให้เลือกจะเลือกบ่ถึงแล้วจะเอาอันใด
กินข้าวแรกเนี่ยบัดนี้ ลาบเป็ดเลยนี่ แห่แล้วลาบ น้ำต้มมันบ่
มันขนาด
เป็ดบ่เป็นมันนะ
มาทนมากินข้าวนำกัน
ปะเทากันไปเทาโลกเลือดนะเด็กเลยฮาเด้อ
มานะจีกูมุกขอบใจอายแล้ว
อยากอายปะเทากันไปเทานั่งกินข้าว
จึงได้ก็ขอบมุกกับใจอายหลายๆเด้อ
คอยเว้าเนาะ จอบเว้า
ว่าบ่เป็นซ้ำ
เออ
อายยินดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยสุขภาพมีแห้งไปไสมาไสก็ให้ตลอดปลอดภัย
เออ
ขอเวลากินข้าวก่อนบัดนี้
อ่ะเอาลงมือลงมือ มาทุกคนมากินข้าวนำกัน กินไปจังซั่นแล้วชอบมันกินข้าวบ่ค่อยแซ่บดอกเป็นหวัด
เดี๋ยวนี้บ่เฒ่าบ่เฒ่ากิน น้อยเดียวบ่ได้เบิด
เออ
ดมเอาซื่อๆ
เราเคยลูกสาวกินเสร็จ คนเฒ่าเพิ่นกินบ่หลาย
โอ้มีแต่คักขนาด
คักอีหลีเนาะ
ถึกใจเขาอยู่เปิดเบิ่งคักอ่ะ
อืม เบิดใจแล้วเนาะ กินลาบเป็ดกับผักหมิก ผักชะเบก
ว่างๆ เดี๋ยวเอาไปให้ท่านไง
ผักหมิกนี่เหรอ
บ่มี
อ๋อ
เพราะว่าให้เพิ่นเลือกก่อนเพิ่นจะเอาตัวใด ส่งรูปไปให้เพิ่นเบิ่งเลย ส่งรูปกับวิดีโอให้เพิ่นเบิ่ง
ข่อยมักอยู่อันน้อยพอดีหมอเจาะพอดีแบบข่อยถือยามขึ้นภูอะนะยามจะไปเยื้องข่อยอยู่
ไปใส่ผักอีกเนาะ
เต็นท์พอดีเออพอได้ซอยผักซอยหญ้าอิหยัง
เขาจะให้เจ้าได้ซอยชิ้นหมูป่าเลย
เห็นบ่ โอ้หันแล้วมา ฮะ สิไปขอพานตากมันอยู่เฮือนเขา ฮะเขาถ่ายตากอยู่บ่เขาถ่ายตากก็ไปพานตากอยู่หัน หาบอนตากมันทุกคน อยากตากอยู่นะอยากออกไปเผามันใหญ่อย่างยัง อิหยังก็
อยากขึ้นเผาเลย
หมดบักเขียบแล้วใช้เจ้ากินหรือบ่หน่วยจนน่ะ บ่ได้คือบ่เห็น
ห้องก็ไม่เดิน
ส่งหัวกระดูกเข้าไว้พวก
เดินไปทางโฮมบ่
ต้องเดินพุ่นเฮา
บ่ <laughs> คือมีหลายแท้
แม่กับลูก
<laughs> โอ้ยบาปเลยเนาะทุกคนจองเดินเดินแม่ก็เดินรู้
รวมเจ้ากันก็ว่าจำสนามบินอันนั้น จำเดินสนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละ
ความได้อย่างหัวเนาะ เออก็จะคิดว่า นั่นยังกันนะเดินบินบ่ ให้เครื่องบินมาจอดอยู่ในผาคอยซ่าสัน
เอ็มมาตามันนี่
เออดีดิ ยี่ห้ออิหยัง อ่านภาษาอังกฤษก็บ่เป็นดอก มันมียี่ห้ออะไรนี่ทุกคนนี่ดิเขียนแบบปั๊มลงไปเลยในเหล็กนี่เนาะ
โอ้คักเนาะ
เออ แต่ว่าคนก็บ่ค่อยเก่งอังกฤษปานใดเด้ก็เลยอ่านบ่เป็น
เก่งก็ได้ดาพัวนะ
<laughs> เนี่ยอย่าได้แต่เว้าเนาะก็เว้ากระดาษนี่แหละจักหน่อยเนาะ
เอาเลย ช่างมาถือเลย
โอ้ยขออนุญาตนำเด้อทุกคนเอ้ย คันบ่สูบขึ้นก็หายใจบ่ออก <laughs> เอออย่าว่าซั่นว่าซี้ เป็นจะได้ฉันเนี่ยเป็นหวัดเออซื้อยาทีบีมากินอยู่ เอ้ยดีโคเจนเอ้ยทีบีกินเบิดเลยสองแผงกินดีโคเจนต่ออีกมันบ่เซา
เบิ่งสิลองน้ำหนักเบิ่ง ตัวนี้น่ากลัว
หนักบ่ อันใหญ่เนาะน่ากลัวบ่
ตัวนี้น่ากลัว
เป็นไปได้อะนะ
นี่โอ้ครับ
คักอีหลี เจะก็เป็นหวัดคือกันบ่
เป็นคน
เอาบ่
เออ
เราจะเป็นหวัดบ่แม่นว่าซะ
ถ้ากินของอันนั้นน้องสไปซ์
<laughs> กินของลูกชายจ้ะบ่ กิน กินเด้สิเบิดถุงเลย เพิ่นกินน่ะ
อิ่มแล้วได้ผลลงไปลุมบ่
ลูกชายอิ่มแล้วก็ลงไปเล่นบัดนี้ค่ำแล้วก็ โอเคนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายส้มก็สิขอจบไว้ส่ำนี้นะขอขอบใจเบิดทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชม
เอาเฮ้ย
ยัง
ก็จะบอกหักจะเอาผ่านวิทยุสื่อสาร
เอากินยัง <laughs> เออบอกคักว่า ได้ก็ถ้าติดตามคลิปต่อไปเด้อทุกคน